สวัสดีค่ะโรงทานไอศครีมนะคะ ตอนนี้ กำลังเยอะแยะ
ถุงเชื่อไอติมได้เลย
โรงทานนะคะ ยังเหลือไอศครีมนะคะกล้วยแขกของแม่เจ้ยเอามาเมื่อกี้นี้แป๊บเดียวนะคะ หมดเลย
ไหวขนาด
อืม
อ้าวน้ำมันงานเบิด
ไปแล้ว
งานเบิด
มันไม่ได้อันนั้นเด้
เออ
กำเอากำเอากำเอาโลดแล้วมันเบิดไว้
โรงทาน นั่นแหละ
แล้วว่าน้ำลำไยก็สาม
เดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็หมด โรงทานในส่วนของแม่เจ้ยนะคะ มาแป๊บเดียวนะคะเนาะเพราะว่า เป็นกล้วยทอดนะคะกล้วยแขกที่เราทำเป็นถุงๆแล้วนะ ทางวัดนะคะ เราไม่ได้เข้าไปดูทางวัดเลย เพราะว่า เรามาทำโรงทานเนาะ
แม่บอกพริกได้นี่น่ะ เอาไว้ประมาณนี้
ไป เขาจะไปไหนไปเมื่อเนาะเมื่อเฉพาะยังมาไม่ผมไปแล้วบ่ไปแล้ว
โรงทานส้มตำนะคะ ยังเหลือเยอะนะคะโรงทานส้มตำเพราะว่ามัน ตำไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งวันนะคะแจกทั้งวันนะคะโรงทานในวันนี้ มีแต่ส้มตำเนี่ยเนาะเพราะว่าได้อิ่มกันทุกคนนะคะโรงทานอย่างอื่นก็นะคะ ตอนนี้ก็นะคะ เสร็จเรียบร้อยโอ้ฝ่ายครูก็ครูฝ่าย ช่วยกันช่วยกันนะคะ นี่แหละโรงทาน เป็นบุญเป็นกุศลนะคะ ตำแซ่บๆโอ้ ครกใหญ่ๆนะคะ สวัสดีค่ะอ๋อมากินโรงทาน โรงทานส้มตำนี้
เต็มแน่
สุดยอดเลยเนาะโอ้แอดเบนก็มานะคะ แอดเบนก็มานี่นะคะส้มตำของเราครกใหญ่มากเลย
ส้มตำครกยักษ์
<laughs> ครกยักษ์ครกยักษ์ โรงทานเยอะมากเลยนะคะส้มตำจะได้กินอาหารเที่ยงเนาะ ตำแล้วก็ตำขนมจีนเนาะขนมจีนก็มี
โอ้ต้องใส่พริกเลยตำข้าวครก
แซ่บๆเนาะ
ซอยตำมันปานให้ผู้เฒ่าอยู่เต้นแน่
นี่ก็ฝ่ายฝั่งทางนี้ก็โอ้ ไม่ทันเลยเนาะต้องรีบเร่งเร็วไวนะคะ ช่วยกันช่วยกัน ของค่อยเรียบร้อยแล้ว <laughs> ทำขนมหวานเรียบร้อยแล้วนี่นะคะ มะเขือขนอะไรของเราก็โอ้สะดวกสบาย
เพื่อเยอะว่ะ
เนาะ ส้มตำนี่แหละอาหารหลักอาหารหลัก นี่เป็นส่วนทางนี้ก็ของผู้ชายก็จะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ได้กินกันทุกคนนะคะอิ่มหนำสำราญเนาะ นี่แหละได้เป็นบุญได้เป็นบุญนะคะเป็นบุญเป็นกุศลนะคะที่ได้มาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ โอ้นี่เนาะ ทางนี้นะคะส้มตำของเรานะคะ ของแซ่บของแซ่บ
ซอยเครื่อง
ทางนี้จะอยู่ทางวัดนะคะ ทางวัดทางโรงครัวทางวัดก็ตำเหมือนกันเนาะ โรงครัวทางวัดก็มีกับข้าวกับปลา ทำให้แขกเรือที่มาในงานนะคะโอ้ เยอะมากเลยนะคะนี่ก็ แจกไอศครีม นะคะ ด้านหอฉันของเราโอ้ กับข้าว ช่วยกันทุกคนนะคะ ช่วยกันทุกคน
เก้า ไป
นางรำนางรำ
กล้วยทอดน่ะ
กล้วยทอดก็แจกหมดแล้วเด้อ ก็ค่อยเอามา2 ครั้งแล้วเด้อ <laughs> โอ้โหนี่นะคะ มากินข้าวด้วยกันนะคะตอนนี้แอดเบนก็มาเราก็มา พามากินข้าวนะคะ มาตุ้มโฮมนะคะกินข้าวทางวัดนะคะ กับข้าวกับปลา ตำส้มตำเหมือนเดิมนะคะ
แม่มี แม่มี
เห็นบ่คะ
เอ็น
เห็นบ่ กินข้าว กินข้าว เอฟซีเอ้ย มากินข้าวด้วยกัน ตุ้มโฮมทางวัด ป้ามก็ไปอยู่ทางพู้น มันยังเห็น เด้อ กินข้าวด้วยกัน
แม่มีไปเบิ่ง มาแม่เบิ่ง
ไป ไปหำก็จะเบิ่ง มาหำก็ไปทางพู้น นะคะ หลานก็อยากจะมาดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ นี่นะคะ ทางนี้เป็นทางโรงครัวนะคะ สวัสดีค่ะ